ปิดหีบเลือกตั้งซ่อมสสเขตสามระยองแล้วขณะนี้พรรคก้าวไกลมีคะแนนนำชาวบ้านยังคงตั้งตารอลุ้นว่าพรรคไหนจะชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้เมื่อวันที่สิบกันยายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่หน่วยเลือกตั้งที่ สิบถึงสิบเอ็ด เทศบาลตำบลเมืองแกลง อำเภอแกลง จังหวัดระยอง มีชาวบ้านหลายร้อยคนมาเลือกตั้งลงคะแนนเลือกสสในใจเข้าไปเป็นตัวแทนเป็นปากเป็นเสียงในสภา โดยเขตเลือกตั้งที่ สิบ มีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คนชาย สามร้อยสี่สิบหก คนหญิง สี่ร้อยสิบสาม คน จำนวนบ้านทั้งหมด สองร้อยสามสิบสี่ หลังคาเรือน หน่วยเลือกตั้งที่ สิบเอ็ด เทศบาลตำบลเมืองแกลงมีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาย สามร้อยสิบ คนหญิง สามร้อยเจ็ดสิบแปด คนรวมเป็น หกร้อยแปดสิบแปด คน จำนวนบ้านทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสี่ หลังคาเรือน มีประชาชนให้ความสนใจมาเลือกตั้งในวินาทีสุดท้ายก่อนปิดหีบและเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเจ้าหน้าที่ทำการปิดหีบและนับคะแนน ขณะนี้คะแนนพรรคก้าวไกลนำอยู่ในทุกจุด โดยคาดว่าจะรู้ผลในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาด้านนายใจเพชรสาครพาณิชย์ผู้อำนวยการสนงโกเกตประจำจังหวัดระยองได้กล่าวว่าการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้ไม่ได้รับการร้องเรียนใดๆในขณะนี้เรียบร้อยดีหากมีผู้มาใช้สิทธิ์เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีแล้วหลังจากนับคะแนนเสร็จก็จะนำหีบพร้อมบัตรเลือกตั้งส่งไปที่อำเภอแกลงต่อไป